ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นนาครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมเจ้า Toyota yaris ปี สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะเพื่อนนะโฉมนี้แหละนะครับมีอยู่ สาม คันเข้ามาใหม่นะครับ ก็ผมพาดูภายนอกนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะเพื่อนว่ากทนี้ถูกโฉลกหรือว่าเพื่อนๆชอบหรือไม่ก็ลุยกันเลยครับ คันแรกครับเป็นกทนี้นะเพื่อนกทนี้นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อน อันนี้คือรอบคันยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะเพื่อนๆก็คือ หลังจากนี้ก็คือจะมีการเก็บงานให้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการ จองซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็ว่ากันไปครับ ซื้อสดและ ผ่อนได้ทั้งนั้นนะครับ อ่านี่คือคันแรกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวดูยางให้ก่อน คันนี้ยางปียี่สิบสองเพื่อนนะ เห็นไหม นี่ครับ ยางปียี่สิบสองครับ แล้วก็ ในส่วนของ คันแรกครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันครับ นี่คันที่สองนะครับ ก็ สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอาจจะมีบ้างนะครับ ในส่วนของนี่ฮะ จะมีส่วนของการเฉี่ยวมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือถ้าเราชอบในส่วนของกทหรือทะเบียนนะครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ ในส่วนการเก็บงาน อันนี้คือผม เก็บงานตามสภาพ ของใบเอกสารมาก็คือใบเคลมนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครับ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนนะ มีอยู่สามคันนะครับ เข้ามาวันนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจ ทักมาได้เช่นเคย นี่คือสภาพภายนอกของคันนี้นะ ภายใน ใครสนใจก็ว่ามาแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเขาเก็บกุญแจหมดเลยนะครับ ก็ยางปียี่สิบสองครับ คันนี้ เข้าคันแรกเลย เป็นรุ่น E นั่นเพื่อนนะ Toyota yaris โฉม สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมา นี่คันที่สองนะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปดูคันที่สามครับ ใครสนใจรถแฮชแบ็กนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ก็ เนี่ยรุ่นนี้แหละครับ มีเพื่อนๆถามหลายท่านแล้วนะ คันนี้ทะเบียนนี้นะครับ สนใจคันไหนก็พิมพ์ เลขทะเบียนมาหรือว่าแคปหน้าจอมาได้เลย อ่ะ คันนี้ สภาพสวยครับ เลขไมล์อยู่ใกล้เคียงกันเลยเพื่อนๆก็อยู่ที่แสนแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ ให้ดูภายนอกนะครับ มีแค่สามคันนั้นเพื่อนตอนนี้ที่เข้ามานะครับ ใครถามหาอยู่ก็ จัดได้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับ ไปดูปียางกันนิดนึง ส่วนปียางนะครับ จะอยู่อ่ะอันนี้ปียี่สิบเอ็ดครับ คันสุดท้ายปียี่สิบเอ็ดนะเพื่อนนะ สองคันแรกเป็นปียี่สิบสอง นี่คือในส่วนของ รถ แฮชแบ็กหรือรถเก๋งนะครับ ขนาดเล็กที่เพื่อนๆหลายท่านถามหาแล้วก็ มาแล้วครับสามคันแรก ใครสนใจก็ทักใน วิดีโอชุดนี้มาหรือโทรมาใต้ลิงก์วิดีโอชุดนี้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเพื่อน สวัสดีครับ